ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วนฝนเคลื่อนเข้า 36 จังหวัดคืนนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ วันอังคารที่ 26 เมษายนในช่วงเย็นนะครับ 36 จังหวัดที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ได้แก่บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล และกรุงเทพมหานครปริมณฑลในวันนี้มากสุดอยู่ที่บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝน 30% ของพื้นที่ รองลงมาที่บริเวณภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันออก และกรุงเทพมหานครปริมณฑล 20% ของพื้นที่ ส่วนภาคเหนือและภาคกลาง ฝน 10% ของพื้นที่ จากหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมไทยตอนบน จึงทำให้มีอากาศร้อนโดยทั่วไป และมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ของภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง ส่วนลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง อีสาน กลาง ตะวันออก ทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่นะครับ ส่วนภาคใต้ ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้ แต่มีกำลังอ่อน จึงทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ